วันนี้เนี่ยนันทวันเนี่ยรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว จึงขอลาพระเจ้าเสือเนี่ยลาหนึ่งวัน วันนี้เนี่ยจะหลับนอนพักผ่อนซะดีกว่าปวดหัวเหลือเกิน
ทางสะดวกเลยทีเดียวเชียว อู้ สวยแท้ อืม โอ้ ขาวโบ๊ะเลยทีเดียว เฮ้ย หอมชื่นใจ นันทวันจ๋า ไม่ไม่ ไอ้ครั้นจะทำอะไรไปเดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวจะไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วปลุกเย่ปลุกเลย นันทวัน นันทวันจ๋า นันทวัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านหัวหมู
อืม โอ้ยสวยจนเนาะ
นี่มันตำหนักนันทวันหัวหมูเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ
คือว่า มองรอบๆแล้ว ไม่มีใครอยู่ <laughs> ถือโอกาสกระโดดมาเลย
โอ้ย
อืม
คือมีธุระอะไรหรือเปล่า
คืออย่างนี้ มีความในใจมาบอก
อ๋อนี่ใจอยู่นี่จ้ะ
มันโกยขึ้นมาจากกระเพาะอาหาร
อ๋อ
อืม
มีความในใจจะบอก
อยากจะบอกนันทวัน
บอกอะไรกันจ๊ะ
ฟังดีๆนะ เอ้ยไอ้นักดนตรีตื่นเต้นหน่อยนะ
สั่งเขาด้วย
คือว่านี่ หัวหมูอำนาจรักนันทวันเยอะ
อะไรนะ
เออ เฮ้ย น่ารักเนาะ
ท่านหัวหมู
จ้า
เออ นันทวันว่า หัวหมูเนี่ย
อืม
ไปรักคนอื่นดีกว่า
วิทำไมเนี่ย
นี่ท่านหัวหมู
อืม
ลืมไปแล้วเหรอ ว่านันทวันผู้นี้เนี่ย เป็นแม่ห้ามน้ำหวง ของพระเจ้าเสือ
เย่ พี่บอกตรงๆนะ ห้ามนางหวงแต่ถ้าหากแม่มาตกเป็นเมียของพี่ จะไม่มีใครกล้ามาทำอะไรเด็ดขาดนะนี่ยศถาพี่ก็มีเงินทองมากมายแก้วแหวนนาฬิกาข้อมือเยอะแยะ
นี่ นันทวันจะบอกอะไรให้
อืม
นันทวันเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกนะว่าท่านเองเนี่ยจะมียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าเงินทองมากมายแค่ไหน แต่ว่า ยังไงเนี่ย หัวหมูเนี่ยก็ต้องไปขอกับพระเจ้าเสือแต่ว่ามาขอกับหญิงเองเนี่ย คงยกให้ไม่ได้หรอกจ้ะ
มันไม่ทันใจวัยรุ่นนะสิ คือพี่ต้องการอะไรนั่นก็ต้องได้ ภายในเมืองนี้ พี่ยอม แค่พระเจ้าเสือพระองค์เดียวเท่านั้น แต่ทุกคนหากแม้นว่าใครอยากได้อะไร ต้องได้เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พี่อยากได้เธอมาเป็นเมีย ยอมพี่เถอะน้องนะ
นันทวันคงยอมไม่ได้หรอก เป็นอะไรอ่ะ
อยากได้เมียแล้วสั่นหมดเลย
นันทวันบอกตรงๆเลยนันทวันยอมไม่ได้จริงๆ
นันทวัน พูดดีๆไม่ได้ฮะ
นี่อย่าเข้ามาหานันทวันเลย เอาเอาเป็นอะไรอีกเนี่ย
เอลดี นันทวัน ยอมเป็นเมียพี่ดีป่ะ
นันทวันบอกแล้วยังไงว่านันทวันไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วนันทวันมาดิ
ปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
นันทวัน
ช่วยด้วย
อืม มาดิเฮ้ย
แม่จ้าแม่ แม่แม่ พระคง ข้าง เจ้าพญาสายน้ำ อันช่ำชื่น สายธาราข้า อาศัยได้ดื่มกลืน ทุกวันคืนข้าถือเป็น เช่นน้ำนม เมื่อมาบรรจบครบปี จะทำพิธี ลอยกระทง ตามสาเหตุ เจตจำนง เพื่อจะลอยกระทง วันนี้ เชิญเทพทุกทิศ มาประดิษฐาน สู่ หน้าที่ลาน พิธี ขอเชิญอิลพรม ยมพระเทพทุกทิศ ศักดิ์สิทธิ์ องค์จอมประมุข ขอผูกมิตร ไปทั่ว ทุกทิศ ทุกที่ ครบจันเพ็ญ เดือนผ่อง ตรงเดือนสิบสอง ฟ้าใส ใจเริ่มรำพอง จันผ่องอำไพ สว่างสวัย ทวี เชิญแม่พระเพิง แม่พระพาย ลูกขอ กราบไหว้อย่าว่า แม่ธรณี ที่นี่ด้วยนา ทั้งพระแม่ คงคาที่นี่ สำรวมจิต ค่อยๆบรรจง พระจะปล่อย กระทง ลงน้ำ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยที ช่วยด้วย
เสียงใครมาร้องเวกไวๆ
ช่วยด้วยอย่าตามมานะได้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 ไปค่ะแป๊บนึงไปค่ะ
รีบไปดูสิ เร็วๆพระไทยเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
หายหยุดพ่อกำลังทำพิธีลอยกระทงอยู่หยุดเดี๋ยวนี้
ในพวกมนุษย์ จงหยุดสักนิด หยุดเสียงหูดหวีดโวยวาย หยุดบ้าระห่ำ และมาทำกระหาย ชีพจะ สลาย หลีกลี่ ยึดธรรมัง พระกตังนะโม อิติปิโส กล่าวซ้ำ โกรธมายังไง อย่าให้ครอบงำ เดี๋ยวจะ เพลียงพำมาถึงพี่ สำรวมจิต ค่อยๆบรรจง พระจะปล่อย กระทง ลงน้ำ
ใครก็ได้ช่วยที อย่าตามมานะ
บังอาจ เสียงใครกันวะ
พอแล้วพอแล้วอย่าตาม
เดี๋ยวหม่อมฉันไปดูให้พระเจ้าค่ะ
รีบไปดูแล้ว
มาช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่เห็นเรื่องไงป้ายคำสั่งเขียนไว้
เงียบ อยากตายหรือยังไงกัน
สามข้อ
เงียบไปแล้วพระเจ้าค่ะ เงียบไปแล้วพระเจ้าค่ะทำพิธีต่อพระเจ้าค่ะ
ถึงสองครั้ง สองคราว ทำใจร้อนเผา พะพา อกแทบระเบิด และแทบจะเกิดความบ้า ไม่อยากจะถือสาพระสี ตั้งนะโมใหม่ ยึดมัน อย่าไปไหววันทวิน อย่าให้มีทุกข์ ต้องมนทิน เดี๋ยวมันจะซีล ศักดิ์ศรี สำรวมจิต แล้วค่อยบรรจง พระจะปล่อยกระทงลงน้ำ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
บังอาจ
ช่วยด้วย
เสียงใครกันวะ
ไปช่วยด้วย
พระไทยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ
ใครก็ได้ช่วยที
เมื่อสำรวมจิตแล้วจะบรรจงพระจะปล่อยกระทงลงน้ำนี่ใครมันซ่า
อย่าตามมา
กล้ามาซ้ำ
ช่วยด้วย
คิดมาเหยียบยามนะขยี้
บอกว่าอย่าตามมาไง
เฮ้ย
ไม่ตั้งนะโม
พระไทยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ
และให้ยึดมัน ตะบะ แตกพันล่วงพลอย ใครมายามรู้อย่าให้หลุดลอยรีบตามไปสอยเสาสี นี่มันเป็นใครอาอยากรู้เขา มันมาจากดาวแดนใด เป็นคนที่นี่ หรือที่ไหนแต่คงจะไม่ใช่และที่นี่ เพราะเริ่มปวดหัวปวดท้องในใครมียาหม่องมาถูมับ จะตามไปจับ มันนี้ได้ ใจร้อนเหมือนไฟมาจี จะตามพระเด็จ มันเจ็ดชั่วโคตรพระจะไม่โปรดปราณีกูจะไปฆ่ามึง
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จเลยไหมคะพระองค์ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
เดี๋ยวนันทวัน
ช่วยด้วย
นันทวันรอพี่ก่อน นันทวัน ฮะ แผนผู้หญิงถูกทำร้ายเพื่อน
เฮ้ย หัวหมู่อำนาจ
เฮ้ย เฮ้ย
จับตัวมันไปประหารชีวิตเดี๋ยวนี้
พระเจ้า
ปฐมพยาบาลนางแล้ว
มา
พระเจ้าค่ะ
นันทวัน เร็วๆพาไป
นันทวัน
พาไปห้องพัก นันทวัน
นันทวันไม่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
มันน่าเจ็บใจเป็นที่สุด ไอ้หนุ่มบ้านไกลคนนั้นที่จะมีชื่อว่าไอ้แผน แทงข้าหลวงนันทวันของเราถึงแก่ความตายดีนะไปเห็นกับตาซะก่อน ไม่งั้นคนร้ายคงจะหลุดรอดไปแน่ สั่งให้หัวหมู่อำนาจจับตัวไอ้แผนไปประหารชีวิต
ขอเดชะพระยาพระองค์ท่าน
มีอะไรหัวหมู่อำนาจ
คือว่าการประหาร ของพระองค์ท่านที่รับสั่งให้กระหม่อมฉันไปประหารไอ้แผนตอนนี้ไม่เป็นผลเนี่ยค่ะ
ไม่เป็นผลสำเร็จ
ถูกต้องเลย
มันหมายความว่ายังไง
คือ ไอ้หลวงเกรียงมันมาขอประวิงเวลาไว้พระเจ้าค่ะ
ไอ้หลวงเกรียง ปะ มันคิดว่ามันเป็นใครใหญ่มาจากไหน
นั่นสิพระองค์
บังอาจประวิงเวลาเอาไว้ และตัวการมันอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เลยพระองค์มันตอนนี้มันกำลังช่วยกันอยู่พระองค์พระองค์ท่าน ต้องตรัสให้ถูกต้องนะพี่
มาเร็วเจ้าแผนเร็ว ขอเดชะอาญาโทษไปผลเกล้ากล่าวกับหม่อมหลวงเกรียงฤทธิ์ที่ไกลขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
มึงมาแล้วเหรอวะไอ้หลวงเกรียง
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เพราะอะไรกันวะ กูสั่งให้หัวหมู่อำนาจจับตัวไอ้แผนไปประหารชีวิต มึงกลับประวิงเวลาขอเวลามันซะเอง นี่มันหมายความว่ายังไง
เอ่อ คืออย่างนี้พระองค์ท่าน พระองค์ท่านนั้นฟังความแต่ฝ่ายเดียวณตอนนี้เอง เจ้าแผนนั้นได้มีพยานปากสำคัญเกล้ากระหม่อมจึงอยากจะพาพยานนั้นมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้เห็นมาให้กับพระองค์ได้รับฟัง
เดี๋ยวก่อนไอ้หลวงเกรียง มึงบอกว่าไอ้แผนมันมีพยาน
ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
แต่ถ้าว่า ไอ้วันที่ไอ้แผนแทงแม่ห้ามนางหวงนันทวัน กูไม่เห็นมีใครอยู่ในเหตุการณ์สักคน แล้ววันนี้มึงดันมีบอกบอกว่ามีพยานมาขึ้นเฝ้า มาช่วยเหลือไอ้แผนคนนี้เหรอ
เออคือในวันเกิดเหตุ ไอ้พยานปากสำคัญนี้มันกลัวว่าจะโดนจับเช่นเดียวกันมันจึงได้วิ่งหนีไปบอกเล่าความจริงให้กับเกล้ากระหม่อมได้รับทราบ พระองค์ท่าน และตอนนี้เนี่ย พยานปากสำคัญก็ได้เดินทางมา ได้โปรดรับฟังสักนิดหนึ่งเถิดพระเจ้าค่ะ
เอาไอ้หลวงเกลียง ถ้าหากมึงบอกว่ามีพยาน และพยานมาถึงที่แล้ว ไอ้คันกูจะไม่รับฟัง มันก็กระไรอยู่ แต่มึงจำเอาไว้ให้ดีนะ ถ้าพยานคนนี้ไม่เป็นความจริงอย่างที่มึงพูด กูจะตัดหัวมึงหัวแหลกเลย
ฮ่า
ไปเรียกพยานมา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะพระองค์ ไอ้ไอ้เงียบย้อย ไอ้เงียบย้อยเอ้ย เงียบย้อยลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
ไหน ไหน ไอ้ไหนไอ้เสือ แม่
เอาเอา ลงมา
เฮ้ย
ไหน
เยี่ยมย้อยใจเย็นๆก่อน
มึงใจเย็นไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
มาตัดสินให้มึงผิดอย่างนี้ได้ยังไงเออไอ้หนู
เออ
โอ้โห
ไอ้หนู
ไอ้หนูซะด้วย
พ่อตายแน่ๆเลยพ่อ
หนู
ทำไม
ไปตามไอ้เสือให้หน่อยดิ
เฮ้ย
ไปตามไอ้เสือเลยเหรอ
ไอ้เสือเนี่ยมันอยู่ไหนไปตามไอ้เสือมาหาพี่หน่อยสิน้องไป
ลุง นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พระเจ้าเสือหรือเปล่าที่มึงพูดถึงเนี่ย
เฮ้ไอ้เสือไอ้เสือไอ้ ไอ้เสือ
พระเจ้าเสือกับไอ้เสือนี่มันก็คนคนเดียวกันภายในแผ่นดินชัยปราการใครรู้จักได้ยินชื่อต่างก็มีแต่คนเกรงกลัวมึงไม่กลัวหรือไง
เออถามว่าเป็นพระเจ้าเสือจริงฮะมาตัดสินคดีความให้เพื่อนกูผิดได้ไงฮะแม่ตัดสินคดีความกินสินบนสองบาทห้าสิบ ไปตามไอ้เสือให้ตรงไหน ไป
มันคงไม่รู้ว่าเราเป็นองค์พระเจ้าเสือ
นั่นสิ
ถ้าหากแม้ว่ามันรู้ว่าเราเป็นพระเจ้าเสือแล้วก็คงจะเหมือนกับไอ้แผน
ฮะ เย้ หยุดพวกมึงหยุดหยุดหยุดพ่อหยุด
พอเราบอกว่าเป็นพระเจ้าเสือแห่งชัยปราการไอ้แผนมันนั่งซุกเต่าเข่าตัวลง และก้มกราบคารวะเราเดี๋ยวไอ้คนนี้มันก็ต้องงอตัวหงอยเหมือนลูกหมาเลยคอยดู
ขาอ่อนแน่มึง
ลงมา
ไปไปตาม
อยากเจอพระเจ้าเสืออย่างนั้นเหรอ
เออ
อยากเจออยากเจอ
แนะนำให้รู้จัก
ตามมา
กูนี่แหละคือองค์พระเจ้าเสือแห่งชัยประการ
ใช่ ฮ่าเป็นไงอะมึง
เดี๋ยวมันก้มลงกราบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหมอบพระองค์เดี๋ยวมันหมอบอีกอะ
นี่เหรอพระเจ้าเสือ
นี่แหละพระเจ้าเสือ
ที่เป็นคนตัดสินประหารชีวิตไอ้เพน
ใช่
เมื่อไรเสือ
เฮ้ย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 พระองค์พระองค์เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมย้อยเยี่ยมย้อย
ไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึง
เนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึง
ใจเย็นๆก่อนเยี่ยมย้อย
มึง
อะไรพ่อ
ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวมึงจะไปยิงเขาแล้วมึงยิงอะไรอย่างนั้นนั่นเนี่ย
ยิงอย่างนี้แหละยิงแม่งตายไปเลย
เดี๋ยวก็โดนหน้ามึง
เฮ้ย
เดี๋ยวมันกระดีดเข้าตาตัวเองหรอก
เองหรอก เออ
ยังไงมันก็ไม่โดน
จะไม่โดนได้ยังไง
ทำไมไม่โดนวะ
แกคิดว่าฉันปล่อยทางนี้บ่
ก็มันก็ต้องปล่อยทางนี้อยู่แล้ว
นี่ปล่อยทางนี้
โอ้ย ไอ้สันดาน
ชิบหายแล้ว
ฮะ ใคร
บังอาจ
ฮะ
ตกใจหมดเลยว่ะ
แล้วเร็ว มึงเป็นใครยัง กล้าดีมาขึ้นเสียงกับกูเหรอ
ทำไมจะไม่กล้าขึ้น เป็นบอกตัวเองเป็นจงเป็นเจ้าแล้วมาตัดสินคดีความกินสินบนสองบาทห้าสิบมันเคยคืนนี้ฮะ
ไอหัวหมู
ครับผม
อยู่ใกล้ๆให้ความอบอุ่นกูด้วย
โอ้โหพระองค์ ขนาดพระองค์ยังกลัวเลย
เดี๋ยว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 ยิงด้วยดังกระดัง
เดี๋ยวก่อน
เออ
มึงชื่ออะไร
ถามชื่อผม
เออ
เฮ้ยไม่ชื่ออยู่แล้วว่าเงียบหน่อย
ไอ้เงียบยอย
อืม
นามสกุล
ยังเงียบเงียบ
นามสกุลมึงน่าสนุกสนาน
เฮ้อเป็นคอก
ไอ้เงียบยอย มึงมาตะโกนปาปาปาหาว่ากูเป็นพระเจ้าเสือกินเงินสินบนสองบาทห้าสิบตัดสินคดีความไม่ถูกต้อง
ถูก
มึงพูดอย่างนี้กูไม่อายประชาชนประชาราษฎรเขาด้วยไง
อายทำไมคนเยอะแยะ
คนเยอะแยะสิต้องอาย
อายทำไมล่ะ
ไอ้เงียบยอย
ไอ้ที่ตัดสินคดีความทำไมไม่อายฮะ
กูจะอายได้ยังไงกูทำถูกต้องแล้ว มึงบอกว่ามึงมาเป็นพยานให้แผนอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง
ไอ้เงียบยอย ในวันที่เกิดเหตุ กูไม่เห็นมีหมาไหนสักตัว
ทำไมจะไม่เห็นผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเห็นตลอดก็เห็นผู้หญิงนอนตะแคงมีคนเอามีดเข้าเอามีคนเอามีดเข้าไอ้เพนเอาออกฮะ
มึงพูดอะไรพูดให้มันรู้เรื่อง
พูดเรื่องจริงอ่ะมีผู้หญิงนอนตะแคงโดนก็แทงมีคนเอาเข้าไอ้เพนเอาออก
ใครเอาเข้าใครเอาออก
มีคนเอาเข้าจักไก่หมาไหนมันเอาเข้า
ไอ้เนี้ยยอย มึงบอกว่าไอ้แผนนี่ไม่เป็นคนทำ
อืม
มีคนร้ายแทงไว้
ใช่
และไอ้แผนเป็นคนชักมีดออก
ใช่
กูมาไม่ทันเห็นเหตุการณ์ตอนที่ไอ้แผนดึงออกกูเลยเข้าใจผิดคิดว่ามันแทงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ถูกต้องแล้วผมฮะแกไม่รู้แกไม่เห็นทำไมแกไปตัดสินอย่างนี้ฮะ
ปะปะปะ มึงกล้าสามารถดูถูกสายตาคนอย่างกูกูเห็นอยู่เต็มตาไอ้แผนเป็นคนแทงทางข้าหลวงนันทวันชักมีดออกมาจะแทงซ้ำมึงบอกว่ามึงเป็นพยาน
ใช่
แน่ใจ
แน่ไหมไม่แน่ใจมีผู้หญิงนอนตะแคงนอนเขาแทงมีคนเอาข้าวไอ้เพนเอาออก
พอ มึงก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ทะลึ่งตึงบอไปใหญ่
เรื่องกันไหนแล้วก็มีคนเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออก
แน่ มึงจะมาเป็นพยาน
ถูกต้อง
กูบอกมึงไว้ก่อนนะกูจะไต่สวนความใหม่ก็ได้ แต่พยานเท็จนะเจ็ดปีนะกูจะบอกให้
พยานเท็จ ติดคุกเจ็ดปีเออแค่เจ็ดปีเฮ้
ใช่ ทำไม
จะไปกลัวทำไมขนาดคนอื่นสามสี่สิบปีติดกันรึมรึมรึม ฮะ
เขาชอบติดคุกหรือไง
เอาถ้าไม่ชอบเขาจะทำเหรอ
ไอ้เยี่ยมย้อย พยานเท็จเจ็ดปีกูจะบอกมึงเอาไว้ก่อน มึงแน่ใจนะว่ามึงเป็นพยานคดีไอ้แผนได้
ถ้าไม่แน่ใจฉันจะมาถึงนี่ไง
งั้นเอาอย่างนี้กูขอไต่สวนทวนพยานมึงเป็นคนแรกเลยก็แล้วกัน
อืม
วันเกิดเหตุ เป็นวันอะไร
โอ้ง่ายๆเห็นกระตาได้ยินก็หูวันเกิดเหตุ เป็นวันเอาใบตองไปแช่น้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย
อภิษ
จะบ้าหรือไง
มั่วนะมึงเนี่ยมั่วนะเนี่ย
วันอะไรของมึงเนี่ย
วันเกิดเหตุนะคือวันลอยกระทง
เออ
เนี่ย
นี่แล้วมึงบอกได้ไงวันเอาใบตองไปแช่น้ำเขาไม่มีหรอกวันเนี้ย
ก็มีไง
จะมีได้ยังไง
อ้าวแกบอกว่าไงเมื่อกี้วันอะไรนะ
วันเกิดเหตุเป็นวันลอยกระทง
วันลอยกระทงนั่นไง
อ่ะ
วันเดียวกัน
วันเดียวกันได้ยังไง
กระทงทำมาจากอะไร
ใบตอง
นั่น แล้วทำเสร็จเอากระทงไปไหน
เอาไปลอยน้ำ
นั่น และใบตองอยู่ในน้ำเอาใบตองไปแช่น้ำถูกไหม
อืม
เออทำไม
ที่กูอื่นนะกูเข้าใจ
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
เงียบย้อยใจเย็นๆเว้ย
เข้าใจก็เข้าไปทั่ว
ปะมึงนี่
เจ๋วแท้ๆกู <laughs> เห็นไหมมึงเชื่อ
เออเออเจ๋วเจ๋ว
วันเกิดเหตุเป็นวันลอยกระทง
เออ
หรือ
วันเอาใบตองไปแช่น้ำ
<laughs> มึงอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุ ประมาณเท่าไหร่
อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสองวา
สองวาก็แค่นี้แค่นี้
อืม นั่นไง
สามารถมองเห็นได้
เอ๊ะทำไมจะไม่เห็น
เดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเลย
เออไม่ใช่คนตาถั่วจะมองไม่เห็น
มีอะไรบังตามึงหรือไม่
มี กอไม้บังตายี่สิบกอ
ไอ้เย็บย้อย
เฮ้ย
อยู่ห่างแค่นี้สองวา
อืม
กอไม้บังตายี่สิบกอแล้วมึงจะมามองเห็นได้ยังไง
ทำไมจะมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
เห็น
ไม่เห็น
เห็นยังวะ
เห็นได้ยังไง
ก็ผักกาดขาวบังตะตุ่ม เอา
บังตาตุ่ม
เออ
ไม่ใช่บังตาบน
ไม่ใช่
อืมโอ้
เออทำไม
เฮ้ยใจเย็นๆเว้ย
ที่กูอือนี่หมายถึงกูเข้าใจ
ใจเย็นๆ
เข้าใจ
อ่ะ
ก็เข้าไปทั่ว
ปะมึงนี่
แจ๋วแท้ๆกู
เฮ้ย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 
กอผักกาวบังตาบังตาตุ่มยี่สิบกอ
พัก ถูกต้อง
ไอ้เย็บยอย
อืม
คนร้าย ใช้มีดอะไรแทง
คนร้ายเหตุการณ์วันนั้น คนร้ายใช้มีดปลายแหลมแทง
แทงกี่ทีกี่แผล
ทีเดียวแผลเดียว
ใครเป็นคนแทง
จากไอ้ไหนแทงลูก
เป็นไรหัวหมวมนะ
ครับ
เป็นอะไร
คือว่าอย่างนี้ครับเนาะไอ้นั่นนี่นะผมก็ว่าจะ
ไอ้รุกรี้รุกรนเหมือนพยาธิชอนชัยตูดมึงอะ
คือผมไอ้เออครับ
เดี๋ยวสักวันกูจะเอาตอมอมาตรวจทหารกู
อุ้ยตรวจทำไมพระองค์เนี่ย
ไม่แน่ใจซะแล้วว่ามึงหลุดด่านตอมอมาได้ยังไง
โอ้ผมไม่ใช่คนงานต่างด้าว เด็กเทพนะเนี่ย
ไอ้เยี่ยมยอย
อืม
หืม
คำพูดของมึงมีเขาความเป็นจริง
อืม
ระแคะระคายอยู่เหมือนกันแต่ถ้าว่ามึงมาตะโกนเปล่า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 หาว่ากูเป็นเจ้าตัดสินกินเงินสินบนสองบาทห้าสิบตัดสินคดีไม่ถูกต้อง
ใช่
กูก็อายประชาชนเขาสิ
ก็มันใช่สิอายไงตัดสินคดีไม่ถูกเอาคนผิดไป
เฮ้ย
คนถูกเป็นคนผิดเอาคนผิดเป็นคนถูก
ไอ้เย็บยอยกูอยากจะรู้ภายในแผ่นดินชัยประการในองค์พระเจ้าเสือใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน
อืม
ถ้าหากแม้คนอย่างกูองค์พระเจ้าเสือ
อืม
ตัดสินคดีความข้อยแผนไม่ได้ กูอยากจะรู้ไอ้หน้าไหน มันสามารถตัดสินคดีความข้อยแผนได้
ใช่ไอ้หน้าไหนก็ไอ้หน้า นี่แหละตัดสินได้ หน้านี่แหละฮะ
ไอ้เย็บยอย
ทำไม
มึงบอกว่ามึงตัดสินคดีความไอ้แผนได้ ความรู้มึงเท่าไหร่วะ
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่
มาจากไหน
ผมสัญจรจากดอนเจดี
จังหวัด
สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
มาทำอะไร
นักร้องคนซื้อ
ชื่อ
ผมชื่อสสัญญา
มาจากไหน
เป็นเด็กบ้านนอกขอกนา เสียงโชคชะตาเป็นผัวแม่มึง
มาทำไม ไอ้เวน
เฮ้ย
ไอ้สันดานนี่เล่นด้วยแล้วลามปามไปที่กากแล้วกูจับตัดหัวซะดีไหม
เอ๊ะตัดหัวจะเอาหัวไหนมีตั้งหลายหัว
หัวบนมึงนี่แหละ
อย่านอกเรื่องอย่านอกประเด็นอย่านอกประเด็นเอาเรื่องไอ้แผน
แสดงว่ามึงนี่ความรู้ต่ำแต่ความทะเยอทะยานสูง
อืมตอนนี้ความดันก็เริ่มสูงแล้วด้วย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่